สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึง ETF ตัวหนึ่งที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างนะครับ SPHD นั่นเองครับ มาดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไรแล้วทำไมถึงน่าสนใจ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ อยากได้เงินเข้ากระเป๋าทุกเดือนจากหุ้นอเมริกา แต่ก็กลัวใจจะวายกับความผันผวนของตลาด ฟังดูเหมือนโจทย์ยากเลยใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะมาดูกันว่ามันมีตัวช่วยหรือเปล่า ลองคิดภาพตามกันนะครับ ปกติถ้าเราจะลงทุนเองเนี่ย โห ต้องนั่งวิเคราะห์หุ้นทีละตัว เลือกแล้วเลือกอีก แถมจะกระจายความเสี่ยงให้ดีก็ยากใช่ไหมครับ แต่จะดีกว่าไหม ถ้ามีเครื่องมืออัตโนมัติที่แบบว่าจัดการคัดหุ้นเด็ด ๆ มาให้เราเลย ห้าสิบ ตัวในพอร์ตเดียว ซึ่งเครื่องมือที่ว่าเนี่ยก็คือ SPHD นี่แหละครับ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นนี้เลยครับ ตั้งแต่ SPHD คืออะไร มันทำงานยังไง ผลตอบแทนเป็นแบบไหน มีความเสี่ยงอะไรที่ต้องรู้ เหมาะกับใคร แล้วจะเอาไปใช้ในพอร์ตของเราได้ยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลย SPHD เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เรามาแกะจากชื่อเต็มๆของมันกันก่อนเลยดีกว่า ชื่อเต็มๆของมันก็คือ Invesco เอส แอนด์ พี ห้าร้อย High Dividend Low Volatility ETF โห ชื่อยาวมากเลยใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ย ชื่อของมันบอกทุกอย่างเลยนะ คือมันเป็น ETF ที่ไปเลือกหุ้นมาจากดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย โดยใช้ สอง เกณฑ์หลักๆ เลยก็คือ หนึ่ง ต้องจ่ายปันผลสูง และ สอง ราคาต้องมีความผันผวนต่ำ ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ SPHD นี่ก็มีมาสักพักแล้วนะครับ ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันสิบสาม โน่นเลย คนที่บริหารจัดการก็คือ Invesco ซึ่งเป็นบริษัทจัดการกองทุนเจ้าใหญ่มาก ๆ ในอเมริกา แล้วทุกวันนี้ SPHD ก็กลายมาเป็นเครื่องมือยอดฮิตของนักลงทุนที่เน้นสร้างกระแสเงินสด หรือ Income Investor นั่นเองครับ ทีนี้เรามาแง้มดูไส้ในกันหน่อยดีกว่าว่าไอ้เจ้า SPHD เนี่ยมันมีวิธีการเลือกหุ้นเข้ามาอยู่ในพอร์ตยังไง มันทำงานยังไงกันแน่ คือหัวใจของมันเลยเนี่ยอยู่ที่กระบวนการคัดเลือกหุ้น สอง ขั้นตอนแบบอัตโนมัติครับ ง่ายๆเลยนะ ขั้นแรกระบบจะไปกวาดหุ้นทั้งหมดใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มาดูก่อน แล้วกรองเอาเฉพาะตัวที่จ่ายปันผลสูงๆ และดูแล้วน่าจะจ่ายได้เรื่อยๆ พอได้กลุ่มนี้มาแล้วใช่ไหมครับ ขั้นที่ สอง ก็จะมาคัดในกลุ่มนี้อีกที โดยเลือกเอาแค่ ห้าสิบ ตัวที่มีความผันผวนของราคา ต่ำที่สุดในรอบปีที่ผ่านมา เห็นไหมครับว่ามันเป็นระบบที่มีกฎเกณฑ์ชัดเจนมากๆ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะครับ พอร์ตของ SPHD เนี่ยจะมีหุ้นอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัว และเขาไม่ได้ให้น้ำหนักตามขนาดบริษัทนะครับ แต่ใช้วิธีที่เรียกว่า equal weight คือให้ความสำคัญกับหุ้นทุกตัวเท่า ๆกันเลย แล้วด้วยความที่มันมีกฎเกณฑ์การคัดเลือกหุ้นที่ฉลาดแบบนี้เลยครับ เขาเลยจัดให้ SPHD เป็น ETF ประเภท Smart Beta พูดง่ายๆก็คือเป็น ETF ที่มีสมองนะครับ ไม่ได้แค่ซื้อหุ้นตามดัชนีไปเรื่อยๆ และเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะ อันนี้ก็สำคัญมาก SPHD เนี่ยมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปี ถามว่าแพงไหมอืมถ้าไปเทียบกับ ETF ที่ล้อ S and P ห้าร้อย ตรงๆ อย่าง VOO ที่ค่าธรรมเนียมแค่ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็ต้องบอกว่า SPHD แพงกว่าเป็น สิบ เท่าเลย แต่ถ้าเราลองไปเทียบกับกองทุนแบบ Active Fund ที่มีผู้จัดการกองทุนคอยเลือกหุ้นให้ที่ค่าธรรมเนียมอาจจะพุ่งไปถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ SPHD นี่กลับถูกกว่ากันเยอะเลยครับ ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อกับกลยุทธ์แบบ Smart Beta ของเขานะครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่ทุกคนน่าจะอยากรู้มากที่สุดแล้ว เรื่องของผลการดำเนินงานและเงินปันผล มาดูกันครับว่าลงทุนใน SPHD แล้วจะคาดหวังอะไรได้บ้าง และนี่เลยครับ คือแม่เหล็กดึงดูดที่สำคัญที่สุดของ SPHD นั่นก็คือการจ่ายเงินปันผลทุกเดือน ใช่ครับ ฟังไม่ผิดจ่ายเป็นรายเดือนเลย ซึ่งหายากมากๆนะครับในวงการ ETF เพราะส่วนใหญ่เขาจะจ่ายกันเป็นรายไตรมาส แล้วจ่ายเยอะแค่ไหน นี่คือความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยครับ โดยเฉลี่ยแล้ว SPHD จะให้ผลตอบแทนจากเงินปันผลอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี ในขณะที่ดัชนี S and P ห้าร้อย ทั้งหมดเนี่ย ให้ปันผลเฉลี่ยแค่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ต่างกันเกินเท่าตัวเลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้กระแสเงินสดสม่ำเสมอ จุดนี้สำคัญมาก แต่แน่นอนครับของดีก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน คือในช่วงที่ตลาดหุ้นเป็นขาขึ้นแบบกระทิงดุเลยนะ SPHD มักจะให้ผลตอบแทนโดยรวมสู้ S and P ห้าร้อย ไม่ได้ เอ๊ะทำไมล่ะ ก็เพราะว่าหุ้นที่มันเลือกมานะครับเป็นหุ้นปันผลสูง ผันผลต่ำ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทใหญ่ ๆ ที่โตเต็มที่แล้ว ไม่ใช่หุ้นเทคโนโลยีที่วิ่งกันแบบติดจรวด แต่ในทางกลับกัน ในช่วงที่ตลาดผันผลหนัก ๆ หรือเป็นขาลง SPHD ก็มักจะเจ็บตัวน้อยกว่า ราคาหุ้นจะลงน้อยกว่าตลาดโดยรวม นี่แหละครับคือเสน่ห์ของกลยุทธ์ low volatility ที่เน้นตั้งรับ โอเค เราพูดถึงข้อดีกันมาเยอะแล้ว เพื่อให้เห็นภาพครบทุกด้าน เราต้องมาคุยกันเรื่องความเสี่ยงกันบ้าง ว่ามีอะไรที่เราต้องรู้ก่อนตัดสินใจลงทุนใน SPHD ครับ ความเสี่ยงหลักๆ เลยนะครับ หนึ่ง คือความเสี่ยงของตลาดโดยรวม คือถึงจะผันผวนต่ำแต่ถ้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหนักๆ ตลาดพัง SPHD ก็ลงเหมือนกันนะครับ สอง คือความเสี่ยงเรื่องดอกเบี้ย เพราะพอร์ตของมันเนี่ยมีหุ้นกลุ่มสาธารณูปโภคกับอสังหาเยอะ ซึ่งกลุ่มนี้จะค่อนข้างอ่อนไหวกับช่วงที่ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้น นอกจากนั้นก็มีความเสี่ยงจากการกระจุกตัว เพราะมีหุ้นแค่ ห้าสิบ ตัว และแน่นอนครับสำหรับนักลงทุนไทยอย่างเรา ก็ต้องมีความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทกับดอลลาร์ด้วย ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว หลายคนคงเริ่มมีคำถามในใจว่า แล้วสรุปว่า SPHD เนี่ยมันเหมาะกับใครกันแน่นะ ถ้าจะให้แบ่งชัดๆเลยนะครับ SPHD เนี่ยจะเหมาะมากๆกับคนที่มองหาเงินสดเข้ากระเป๋าสม่ำเสมอ คนที่อยากลดความผันผวนของพอร์ตโดยรวม หรือคนที่อยากจะเริ่มกระจายการลงทุนไปที่ตลาดหุ้นอเมริกา แต่ในทางกลับกัน มันอาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับคนที่ตั้งเป้าหมายการเติบโตของพอร์ตสูงสุด หรือเป็นสายเทรดระยะสั้น หรือคนที่ซีเรียสเรื่องค่าธรรมเนียมมากๆ เพราะอย่างที่บอกว่ามันสูงกว่า ETF ทั่วไปอยู่หน่อยหนึ่งครับ โอเค ทีนี้มาดูในมุมของการใช้งานจริงกันบ้าง ว่าเราจะเอา SPHD ไปใส่ไว้ในพอร์ตลงทุนของเราในรูปแบบไหนได้บ้าง จริง ๆ แล้วมันเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายท่าเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือใช้เป็นแกนหลักของพอร์ต เพื่อสร้างกระแสเงินสดรายเดือน หรืออาจจะใช้เป็นตัวถ่วงสมดุลในพอร์ต คือถ้าเรามีหุ้นเติบโตที่เสี่ยงสูงๆเยอะ ก็เอา SPHD เข้ามาช่วยลดความเหวี่ยงของพอร์ตโดยรวมได้ มันยังเหมาะมาก ๆ กับการลงทุนแบบ DCA หรือทยอยลงทุนทุกเดือน เพราะเราสามารถเอาเงินปันผลที่ได้ทุกเดือนนั่นแหละ มาทบต้นลงทุนกลับเข้าไปได้เลย และสุดท้ายมันก็เป็นส่วนประกอบที่ยอดเยี่ยมสำหรับพอร์ตวัยเกษียณที่ต้องการรายได้ที่แน่นอนครับ เรามาสรุปภาพรวมของ SPHD กันอีกสักครั้งนะครับ เป้าหมายหลักของมันเลยก็คือปันผลสูงและความผันผวนต่ำ ผลตอบแทนปันผลเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี จุดเด่นคือจ่ายทุกเดือน ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์และข้อแลกเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องยอมสละการเติบโตบางส่วนไป เพื่อแลกกับความนิ่ง ความเสถียรของพอร์ตที่มากขึ้นครับ ถ้าจะให้พูดในประโยคเดียวที่จำง่ายที่สุดนะครับก็คือ SPHD เนี่ยมันเป็นเครื่องมืออัตโนมัติที่ถูกสร้างมาเพื่อรายได้และความมั่นคง ไม่ใช่เครื่องมือสำหรับไล่ตามผลตอบแทนสูงสุดของตลาด และคำถามสุดท้ายก็ต้องกลับมาที่ตัวเราเองครับว่า แล้ว SPHD คือส่วนผสมที่ใช่สำหรับเป้าหมายในพอร์ตการลงทุนของเราหรือเปล่า ซึ่งคำตอบนี้ก็คงขึ้นอยู่กับเป้าหมายและสไตล์การลงทุนของแต่ละคนแล้วล่ะครับ